สวัสดีครับ ผมต่อตรัยคุณ ศรีหงส์ครับ Thailand Country Manager จากบริษัท Zipmex ครับ ผมรู้สึกว่างานปีนี้น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลมาจาก เรื่องของโควิดที่ทำให้มีการล็อกดาวน์ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแบบเจอกันได้ โดยอย่างที่เคยเป็นอย่าง face to face มาก่อนนะครับ งานปีนี้เนี่ยเราเป็นการจัดแบบรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าอาจจะเป็นการจำลองโลกเสมือนจริง หรือว่า Metaverse เนี่ยขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยการพบกันหรือว่าการ hang out กันเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ในโลกของ face to face หรือว่าต้องมาเจอกันเท่านั้นนะครับ โลก virtual เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถแบบ connect ด้วยกันได้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราอยู่ด้วยกันได้ สามารถพูดคุยด้วยกันได้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นมิติใหม่ของการแบบจัดงาน conference หรือว่า มองว่าอาจจะเป็นการปูทางไปสู่การ hang out หรือว่าการที่เราจะมี social connection ที่ต่างไปในอนาคตครับ งานนี้เนี่ยประทับใจที่คนที่สนใจมากกว่านะครับ ก็คือผมว่าหลาย ๆ ท่านที่สนใจในเรื่องของ blockchain ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที หรือว่าในเรื่องของ cryptocurrency เนี่ย ผมรู้สึกว่า community นี้หรือว่า คนที่สนใจในเมืองไทยเนี่ยมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ พอมากขึ้นเรื่อย ๆ ปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้การที่ collaboration ระหว่างกันของ ecosystem ของ blockchain ในเมืองไทยเนี่ยมันดูมีอนาคตและดูมี potential ว่ามันจะไปได้อีกไกลครับ ผมคิดว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นเนี่ยรอเราอยู่มากมายในปีหน้านะครับบล็อกเชนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าในวงการของ financial เนี่ยมีการตื่นตัวอย่างมากๆนะครับแล้วก็ทั้งเมืองไทยเองเนี่ยทั้ง corporate ใหญ่ trader investor หรือว่า startup เองเนี่ยต่างคนก็ ตื่นตัวในตรงนี้มากๆ ผมมองว่ามันเป็นโอกาสสำหรับ financial disruption ของเมืองไทยที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เราอาจจะแบบไม่ต้องรอ ห้า ปี สิบ ปี แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นนะครับ แล้วก็ blockchain เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต่อยอดไป industry อื่นด้วย นอกจาก financial เนี่ยเราอาจจะเริ่มเห็น blockchain เนี่ยมี implication ในเรื่องของ healthcare หรือว่าในเรื่องของ education หรือว่าในเรื่องของตัว industry อื่นๆ ที่ไม่ใช่ financial ครับถ้ามองที่คนไทยโดยส่วนใหญ่ก่อนนะครับ รู้จักคำว่า blockchain ละว่า blockchain เนี่ย เข้ามาอยู่ในข่าวหรือเข้ามาอยู่ใน โซเชียลมีเดียต่างๆทำให้เราเริ่มได้ยินคำว่า blockchain แต่ก็ยังมีหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า blockchain เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ผมคิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่า คนที่ให้ความสนใจ คนที่สนใจเรื่องของ blockchain เนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานอย่าง Blockchain Genesis หรือว่ามีโอกาสเข้ามาศึกษาสิ่งที่ Zipmex ทำอยู่เนี่ยก็จะได้ educate ตัวเองมากขึ้น หรือว่าจะได้แบบทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจเรื่องของ blockchain มากขึ้น ก็จะเห็นว่าโอกาสของ blockchain เนี่ยมันทำอะไรให้กับแต่ละคนได้บ้างครับ จริงๆ Zipmex เองเนี่ยเราต้องบอกว่า เราเป็น Digital Asset Platform นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามี Product ในเรื่องของการให้เทรด Cryptocurrency สำหรับนักลงทุนที่อยากจะลงทุนใน Cryptocurrency นะครับซึ่ง Crypto เนี่ยมัน build อยู่บนเทคโนโลยี Blockchain อยู่แล้วนะครับทั้งนั้นเนี่ยความปลอดภัย ความรวดเร็ว ความสะดวกของ Blockchain Technology เนี่ยเรานำตรงนั้นมาใช้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการที่เราเราได้ใช้ Blockchain ต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้เราสามารถ offer สินค้าและบริการเนี่ยนอกจากการเทรดได้ด้วยของ Zipmex เองเนี่ยเราก็มองไปถึงการที่จะทำยังไงให้ Cryptocurrency เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออมหรือว่าการใช้จ่ายนะครับสุดท้ายเนี่ยของทาง Zipmex เองเนี่ยเราก็เร่งที่จะพัฒนาตัวแพลตฟอร์มให้ดีมากขึ้น เราจะมี Product ใหม่ๆออกมา เราจะมีเหรียญใหม่ๆให้เทรดมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเราก็จะมีปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าเรามีเหรียญเยอะที่สุดในในในที่เราเคยมีมามาก่อนนะครับ เรามีการเพิ่มเหรียญเข้ามาเรื่อยๆในแพลตฟอร์มของเราครับ